สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของดวงของชาวธาตุดิน เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ที่เขาเงียบไปนิ่งไป เราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะคะ ดินก็คือกันย์พฤษภแล้วก็มังกร อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้หมอมินพูดตลอดเลยว่าเป็นดวงโดยรวม นะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ธาตุดินช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ใบแรกขึ้นมา โอ้นะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะการขายที่มรดกตกทอดนะคะ หรือได้บ้านก็ได้นะตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นความรัก หมอบอกเลยว่า คุณเริ่มปล่อยละ คุณเริ่มวางละ อะไรที่มันเคยหนัก อะไรที่เราเคยคาดหวัง เพราะเราเคย นะคะทำมาดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ เคยให้ใจให้ความรัก พยายามเพื่อเขา ถึงวันนี้หมอมินว่าคุณน่าจะปล่อยจะวางไม่แบกละ แล้วก็พร้อมที่จะมูฟไปข้างหน้าสู่วันใหม่ของคุณ ที่ผ่านมา เขารู้นะว่าคุณคือความอบอุ่น ให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างดูแลเขาดีเห็นไหมคะ แต่ว่าเก้าถ้วยมันไม่เติมเต็ม ไม่ใช่เราไม่ดีนะคะ เราอาจจะเติมให้เขาดูแลเขา แต่เขาอาจจะเติมไม่เต็มเอง บางคนจะเป็นสภาวะที่อายุที่แตกต่าง หรือความห่างไกล หน้าตาทางสังคม นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ หรือมีอะไรที่แตกต่างกัน หมอมินว่าความรู้สึกของเขามีใจให้คุณนะ เขาก็ยังมีเยื่อใย ใจลึกๆก็อยากจะกลับมาปรับมาจูนเข้าหาคุณ ใจลึกๆก็อยากมาง้อคุณ อยากมาเคลียร์ความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างธาตุดิน หมอมินว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลย ดวงมีเสน่ห์ มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามา แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องไป รีบร้อนกับความรักนะคะ หมายถึงดวงเรามีเสน่ห์ แต่ตัวเราบางคนอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจมา เราไม่อยากจะเปิดใจให้ใครง่ายๆ หรือเราต้องการความชัวร์ก่อนนะคะ ซะมากกว่า นะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าเราไม่ได้เศร้าแล้วนะ ก็แสดงว่าไอ้ไพ่อ่านสลับกัน แปลว่าคนที่คุณคบคนคุย เขารู้สึกเสียใจ เขารู้สึกผิดหวัง หรือรู้สึกยังอะไรอาวรณ์ยังคงคิดถึงเราอยู่นะคะ ใจลึกๆก็นึกถึงคุณแหละ ไพ่ตกตำแหน่งความคิดของเขายังมีเยื่อใยอยู่ นะคะ ตรงนี้นะ มาดูข้อที่ผ่านมาบ้างเป็นยังไง ธาตุดินนะคะ อาจจะคุยกับธนูลัคนาธนู ธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยกันเอง คนอายุน้อยด้วยเนาะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ เมถุนลัคนาเมถุนด้วยนะ 6 ดาบเลย ตีคู่กับ6ไม้เท้านะคะ 2 ใบนี้ คือการมูฟไปข้างหน้า เพราะตรงนี้มันว่างเปล่า คุณเห็นไหมคะหน้า คือเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันรู้สึกกดดันอึดอัด มันเหมือนเราพยายามแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่มันเป็นไปได้ยาก หรือบางคนเขามีเสน่ห์ มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะ หรือบางคนก็ไปเจอความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียว มีคนของเขาด้วยหรือเขามีครอบครัวก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะ หรือไม่ก็ตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ เคยคาดหวังที่จะเป็นครอบครัวกับเขา นะคะ มั่นคงกับเขา จริงใจกับเขา แต่เขาไม่เคยชัดเจนกับคุณเลย คุณต้องการความชัดเจน 5 ไม้เท้าแปลว่าความสัมพันธ์บางท่านอาจจะเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจ นะคะ งัดข้อกันตลอดเวลาคุยกันแล้วไม่รู้เรื่อง หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เช่นคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ มาทำให้เรามีปัญหา ทับซ้อนเข้าไปอีก The Empress หมอมินเชื่อว่าคุณ รักและซื่อสัตย์กับเขาทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาเพิกเฉย เขานิ่งเฉย เขาไม่ได้ใส่ใจเรา นะคะ หรือเขาเอาแต่ใจหรือตัดเราไปนะคะ ไพ่ตรงนี้นะ หรือบางคนก็พูดตรงเกินไป นะคะ ตรงนี้นะ The Devil นะ ความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมาคุณมีใจให้เขาเนาะ แต่เขานะคะ มีหลายคนเจ้าชู้ก็ได้นะคะ ไพ่เก้า ไพ่ The Devil เนี่ย เขาทำอะไรลับหลังเราแอบคบแอบคุยกับคนอื่น ทำให้ความสัมพันธ์เรารู้สึกว่าเรา move ออกมาทั้งที่เรายังรักก็ได้ นะคะ มาดูกันบ้างที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ย เขาไปทำอะไรนะคะ มาส่องดูว่าเขาทำอะไรอยู่ สองดาบนะคะ สองถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ ไนท์ถือถ้วย Magician หกไม้เท้า Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะ Hermit ชาวกันลัคนากัน Knight ถือเหรียญนะคะ เด็กถือดาบ ไพ่ The World แล้วก็ไพ่ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ไพ่ แปดดาบ หนึ่งนะคะ บางท่านหมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่เข้ามา บางคนก็อาจจะ โลกส่วนตัวสูงนะคะ มุฟโลกส่วนตัวสูงอยู่ในมุมของเขาโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความประสบความสำเร็จในชีวิตเขา จนเขาละเลยคุณหรือเดินทางบ่อยนะคะ แทบไม่ได้คุยกันหรือหายเงียบไปหนึ่ง นะคะ หมอมินว่าถามว่าเขานึกถึงไหม The Hermit เป็นสภาวะที่ เงียบนิ่งก็จริง แต่ว่านึกถึงเรื่องราวเดิมๆนะคะ อันนี้นะ กรณีที่2อาจจะเป็นเพราะเราพูดจานะคะ ขัดแย้งกัน บางครั้งเราก็เอาแต่ใจหงุดหงิดใส่กันนะคะ พูดตรงเกินไปถ้าไม่ใช่คุณก็แปลว่าเขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่นะคะ แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ นะคะ ตรงนี้นะ ช่วงเวลาที่มีความสุขมันก็มีถูกไหมคะ ช่วงเวลาที่เรามีปัญหามันก็มี หมอมินว่าเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่ บางกรณีบางคน หมอมินว่าเขาไปเริ่มต้นดีล อันนี้คือการเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่อาจจะไปแล้วมันไม่ค่อยโอเคหรือเปล่า 8 ดาบนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อยู่กับตัวเองเนี่ย โฟกัสที่ตัวเอง คือลองดิวลองคุยกับใครใหม่ดูนะคะ ตรงนี้นะ กรณีบางคน กรณีบางคนความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลกัน หมอมินว่ามีโอกาสที่เขาเงียบนิ่งไปเพราะเรื่องเงินเรื่องงานเดินทางบ่อยหรือเปล่า นะคะมีเกณฑ์ด้วยที่ผู้คุณจะได้กลับมาคุยหรือเคลียร์ใจกันใหม่นะคะตรงนี้นะแต่คุณไม่ได้รอหรอกนะหมอมินว่าคุณก็ ชัดเจนกับตัวเองแล้วมีคนคุยดวงมีเสน่ห์มากๆเลยช่วงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบางท่านก็หน้าเด็กลงนะคะบางคนไปเปลี่ยนแปลงตัวเองบางสิ่งบางอย่างแล้วดูดีขึ้น นะคะ มาดูกันนะว่าเขา ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรบ้างธาตุดินนะคะ อยากบอกอะไรคุณ1ดาบ6ไม้เท้านะคะ1ดาบ6ถ้วย ไนท์ถือไม้เท้า7ถ้วยนะคะ10ดาบ1ถ้วยเด็กถือดาบ Wheel of Fortune อันนี้นะคะ ถามว่าถ้าเขาไปดีลกับใครเขาอาจจะจบแล้วหรือไม่ก็ตัวคุณที่เราต่างคนเหนื่อยซึ่งกันและกันหรือไม่ก็เหนื่อยมานะคะเหนื่อยมาเยอะแล้วแต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมหมอมินว่าเขาก็ยังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ นะถามว่า ถ้าเขาที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยจีบใครมาเยอะหรือยังไม่ได้ชัดเจนนะคุณ หมอมินว่าถ้าเขาไปดีลกับใครเขาอาจจะเป็นการที่มันจบบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนก็เดินทางบ่อยจนไม่ได้มีเวลาใส่ใจคุณนะอาจจะเป็นเรื่องที่เขาไม่สบาย นะคะได้ด้วยนะหรือทำงานเยอะทำงานมากเดินทางบ่อย ตอนนี้ หมอมินว่ามีบางอย่างที่เขาส่องคุณเขาอยากกลับมาเริ่มต้นดีลกับคุณใหม่คุยใหม่ นะคะเริ่มส่องคุณแล้วเริ่มอยากรู้หลักเห็นเรื่องของคุณนะคะ ทีนี้หมอขอดูใจเขาบ้างนะส่องใจหรือถอดใจดูว่าใจเขาคิดยังไงกับชาวธาตุดินบ้าง ในหัวข้อนี้นะคะ5ถ้วย ตัวเขาก็ยังไม่ลืมคุณหรอกนะคะยังคิดถึงอยู่ อาจจะคิดว่าสิ่งที่ผิดพลาดอาจจะเป็นเขาก็ได้นะที่ทำให้ถ้วยความรักถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกความรักมันล้มมันพังลงไป ถามว่าคุณเป็นยังไงคุณก็อยู่นิ่งๆของคุณแล้วเขาก็รู้นะคะคุณอาจจะไม่ได้ตามแล้วเพราะที่ผ่านมาคุณน่าจะตามเยอะ รอเขาแต่ตอนนี้คุณก็อยู่บนบัลลังก์ของคุณ เขาถามว่าเขาเป็นยังไงเขาก็ยังมีใจให้คุณ2ถ้วยนะคะยังคาดหวัง ที่ผ่านมาถ้าเขาไม่ได้ทำให้คุณโดดเดี่ยวเหงาไม่ได้ใส่ใจคุณ นะคะทำให้คุณเหงาหรือต่างคนต่างน้อยใจกันหรือเปล่าหรือตอนนี้เขาไม่มีตังก็ได้นะคะ The World การเรียนรู้การเข้าใจหมอมินว่าเขาเริ่มคิดอะไรหลายๆอย่างแล้วนึกถึงคุณนึกถึงสิ่งที่ดีๆและสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดต่อกันหรือมีปัญหา นะคะความขัดแย้งก็ได้นะคะ มันก็มีนะคะการเงียบการนิ่งคือคิดทบทวนอะไรหลายอย่างคุณเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขา นะคะ เนี่ยเขาคิดว่ามันจบแล้ว มันเหนื่อยมันอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างแต่คุณก็ยังมีค่ายังเป็นสิ่งดีๆสำหรับเขาก็ได้นะ นะคะ Temperance ธนูลัคนาธนูเนาะ Emperor ราศีเมษลัคนามีนใจลึกๆเขาอยากคุยกับคุณ นะคะอยากกลับมาปรับมาจูนมาเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มาพูดมาคุยเห็นไหมคะเขาก็ยังถือคุณไว้อยู่ในมือ นะดอกทานตะวันที่ขึ้นในวันใหม่นะที่หันหน้าเข้ามาแปลว่าเหมือนเขารู้สึกว่าคิดถึงคุณ ทำให้เขามีความสุขนะคะเขาอาจจะอยากพยายามอีกครั้งหนึ่งพยายามที่จะเอาชนะใจคุณพยายาม แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดก็ได้บางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้ มินขอดู แนวโน้มความสัมพันธ์ในปักหลังบ้างจะเป็นยังไง ธาตุดินนะคะ โอ้สองถ้วยใบแรกเลย The Judgment มันหมายถึงสิ่งเก่าๆจะหวนคืนหรือได้รื้อฟื้นบางสิ่งบางอย่างดอกไม้ก็ผลิบานแสงทองส่องมานะคะสองถ้วยก็คือ การกลับมาคืนดีการกลับมาแก้ไขหรือการกลับมาดีลกันใหม่ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ นะคะแต่คุณตื่นรู้แล้วนะ Judgment เนี่ยเขาก็ตื่นเหมือนกัน ไม่รู้จะตื่นสายไหมนะคะ The Star กุมลัคนากุม บางคนขอพรอะไรไว้นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารมาของคนที่เงียบนิ่งหายไปนะคะกลับมาพูดมาคุยมาตกลงกันว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์หรือจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรประมาณนั้นนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ6ไม้เท้า10ถ้วย แต่ตัวคุณมีเสน่ห์แล้วนะ The Lover รักตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเองได้แล้วรู้สึกสบายใจและแล้วเขาก็มาง้อมาขอโอกาสคุณนะคะ แต่สิ่งที่คุณอยากได้คือ การกระทำสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเอาใจใส่ดูแลแล้วก็ชัดเจนกับคุณอะเนาะถ้ากลับมาแล้ว ถ้านี้ไม่ใช่คุณนะคะถ้ากลับมาแล้วแปลว่า The Lover สำหรับนี้คือ3คนเนี่ยถ้ากลับมาแล้วมันเป็นความรักสามเศร้า และไม่เคลียร์ปัญหาคุณไม่เอานะคะคุณพร้อมที่จะ move on 6ไม้เท้าคุณพร้อมที่จะตัด เห็นไหมคะคุณคิดและทบทวนด้วยเหตุผลแล้วถ้ากลับมานะคะเราก็ต้องมีกันและกันไม่ใช่มีเรา 2-3 คนที่เขาไม่เคลียร์ไม่สะสาง นะคะตรงนี้ และบางท่านดวงมีเสน่ห์มากๆนะคะมีคนมาคุยมาจีบ Wheel of Fortune นะคะตรงนี้นะหมอมินว่าใครบางคนจะทักทายกลับมา มาขอโอกาสคุณแต่คุณดูให้ดีนะว่ากลับมาแล้วเขายังมีรักซ้อนของเขาไหมหรือยังมีบุคคลที่3ไหมอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่มีเรา2คน หมอมินว่าคุณเป็นเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงที่จริงคุณตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วล่ะค่ะหมอมินขอไพ่ แนะนำลองดูนะคะไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ไพ่แนะนำออราเคิลด้วย นะคะ อาลี รีคอนสิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะ Express First นะคะ เอาเวียนไปเวียนมาก็คงจะได้กลับมาคุยกันนะคะ ไพ่ตรงนี้แต่ไพ่ขอแนะนำดีกว่านะตอนนี้เหมือนคุณสวยขึ้นคุณดูดีขึ้นมีคนมาจีบเยอะนะคะมีสิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะตรงนี้เขาอาจจะมาบอกรักเราก็ได้หรือความรักไม่แสดงออกนี้หมอมินว่ารองทั้งทำการกระทำนะคะแล้วก็คำพูดแสดงออกด้วยนะคะ เนี่ยหนึ่งดาบคุณต้องการความชัดเจนที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะการง้อเนี่ยมันไม่ใช่เหตุผลแต่ประเด็นคือเขาชัดเจนกับคุณไหมการเริ่มต้นใหม่ ของคนเดิมๆได้กลับมาคุยอะไรบางอย่างนะคะแต่ตัวเรามากกว่าที่เริ่มอยากจะชัดเจนคุณเริ่มนิ่งเริ่มเงียบและอยากได้ความรักที่ศีลเสมอเราความซื่อสัตย์ช่วงนี้หมอมินว่าคุณไปสวดมนต์ไหว้พระอะไรบางอย่างด้วยหนึ่งดาบความชัดเจนคุณอยากได้ความรักที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีไม่ใช่วนๆไปๆกลับๆแล้วไม่มีอะไรเคลียร์ แต่กรณีบางคนกลับมาคราวนี้อาจจะเป็นโอกาสของเขาที่จะชัดเจนกับคุณเปลี่ยนแปลงให้คุณเห็นว่า เนี่ยเห็นไหมคะคุกเข่าเขาอาจจะรักคุณมากขึ้นกลัวเสียคุณไปก็ได้นะคะตรงนี้ แต่ตอนที่หมอเห็นเนี่ย คุณดูดีขึ้นแล้วนะคุณไม่ได้รอเขาคุณก็อยู่ของคุณปล่อยวางละเมื่อก่อนหนักมากก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ปล่อยไปดวงคุณก็มีเสน่ห์หมอมินว่าจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาเขาเหมือนเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนบางอย่างเพื่อคุณแต่คุณต้องใช้เวลากับเขา นะคะ ว่าเขาทำจริงไหมได้ไหมชัดเจนไหมมากกว่า ขอบคุณมากมายค่ะธาตุดินอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัว ID Line และค่าครูหมอก็ทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้สวัสดีค่ะ